สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันนะครับ ผู้ใหญ่กรเกษตรทฤษฎีใหม่ทุ่งสีจาน วันนี้เข้ามาในวัดโคกแฝกตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา มาเจอศาลา กลางน้ำนะครับ เห็นสวยดีครับก็เลย จะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ฝีมือของ คนที่เป็นช่างสร้างนะครับ ดูเผินๆเหมือนกับ ทำด้วยไม้นะครับแต่จริงๆแล้ว เป็นปูนนะครับ นี่ครับ ศาลากลางน้ำนะครับ ที่วัดโคกแฝกตำบลขามทะเลสอนะครับจังหวัดนครราชสีมา เป็นการสร้างอุทิศให้กับคุณพ่อ พุ่มศรี yusungnoen คุณแม่เมืองศรี yusungnoen นะครับ อันนี้เป็นศาลา สวยนะครับผมก็ว่าสวย ที่วัดโคกแฝกนะครับตำบลขามทะเลสอ ใครอยากจะได้ ก็มาติดต่อสอบถามนะครับฝีมือของช่างนี่ครับ การเข้าไม้ ใช้ไม้สลักนะครับ ไม้สลัก เสา ปูนนะครับแต่ทำเลียนแบบเหมือนเสาไม้นะครับ ด้านบนนะครับด้านบน เนี่ยเขาสลักด้วยไม้นะครับ ใครที่อยากได้ นะครับก็ลองมาติดต่อหาช่างดูนะครับ ฝีมือเหมือนกันนะครับ การทำ อาจจะสร้างที่กลางสระน้ำหรือว่าที่สวน บริเวณบ้านของท่านหรือใครมี จะทำเป็นโคกหนองนา เป็นศาลานั่งพักผ่อนก็สวยนะครับสำหรับ ท่านใดสนใจ งบประมาณไม่ทราบนะครับว่าสร้างหมดไปเท่าไหร่ พอดีผมมีธุระผ่านเข้ามา ก็เลยแวะ เข้ามาดูแล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ ถือโอกาสทำคลิปตรงนี้นะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ คนที่ต้องการ นะครับ นี่ ศาลากลางน้ำนะครับคนที่ต้องการศาลากลางน้ำ อันนี้ก็เป็นไม้ต่อ นะครับที่เขาทำ ลวดลาย ใครต้องการนะครับใครต้องการก็ มาสอบถามหาช่าง ได้นะครับ ความสุขนะครับมานั่งพักผ่อนอากาศเย็นๆนะตรงนี้นะครับถือว่า ดีทีเดียวสำหรับ คนในหมู่บ้านหรือว่าท่านใดที่มาวัดโคกแฝกนี่นะครับ ก็มานั่งอยู่ตรงศาลาพักผ่อน เย็นๆนะครับอากาศเย็น ขณะที่ผมมานี่ก็ประมาณ3 โมงกว่า 3 โมงเช้านะครับอากาศเย็นดีนะครับ เป็นช่างที่โคกแฝกนะครับช่างที่โคกแฝก หมู่บ้านโคกแฝกหมู่ 5 ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอที่สร้างนะครับ ใคร สนใจอยากจะสร้าง มาติดต่อได้นะครับ นี่คือฝีมือของชาวบ้านครับที่ สร้างช่างชาวบ้านนะครับ นะครับก่อนจบฝากกดติดตาม แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิปนะครับ ต่างๆนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม